สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนๆชาว YouTube อ่าคลิปนี้ขออนุญาตรีวิวรถไถจอนเดียร์ครับ จะปรับพื้นที่นา ก็จะ ครับ ระดับปรมาจารย์นะครับ รุ่นเก่าเลยนะ รถไถฟอร์ดรุ่นแรกๆมีก่อนเพื่อนครับ เขาก็จะเลือกไถแต่ที่ที่มันสูงนะคนที่เขาเป็นงานเขาไม่ไถไปมั่วนะ เขาจะไถที่มันสูงแต่ถ้าเป็นดินทรายนี่ดันได้เลยครับไม่ต้องไถ ผมชอบเสียงแบบนี้นะ พูดถึงรถไถนะ เสียงแบบดิบๆไม่ต้องใส่โบนี่ <laughs> แต่ว่าเขาว่าใส่โบมันแรงกว่าเนาะ ผมชอบเสียงท่อรถไถฟอร์ดนะครับ ไม่ได้เหยียบมากนะเสียงรถไถฟอร์ดเนี่ยไม่ได้เหยียบนะแต่ว่าเสียงมันเสียงเขาค่อนข้างที่จะออกครับ แรงอัดนะน่าจะเยอะ จอนเดีย ห้าหกหนึ่งศูนย์ เรื่องความแรงนี่ก็ต้องยกให้เขาครับจอนเดีย รอบเขาได้ใจเขายาวครับ เขาน่าจะไอเครื่องพวกนี้น่าจะชักยาวกว่าคูโบต้านะ ใจมันไม่ขาดง่ายนะครับ ไปเรื่อยๆเนิบๆอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ฟืดฟาดเหมือนคูโบต้า เขาทำงานได้เรื่อยๆของเขาครับ เหมือนฟอร์ดเหมือน ฟอร์ดรุ่นใหม่นิวฮอลแลนด์นี่ สไตล์เดียวกันครับ ผมว่าทำไมเขาไม่ทำเครื่อง direct มาเหมือนเมื่อก่อนหรือว่า ทุกวันนี้มัน ต้องเป็น ปั๊มไฟฟ้าหมดแล้วบ่มันประหยัดกว่า น่าจะประหยัดกว่าครับ ใช้ไฟฟ้าเข้ามาช่วย แต่เช็คปั๊มทีนึงก็ แพงครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็น่าจะถูกลงแล้วแหละเพราะว่า ช่างก็เก่งไปหมดแล้วเมื่อก่อนมันไม่ค่อยมี เขาทำแต่ปั๊มธรรมดาปั๊มไฟฟ้าไม่ค่อยมีใคร เขาทำครับ คันนี้ก็ซื้อมาจากจอห์นเดียกันทะลักนะครับ จอห์นเดียกันทะลัก ก็ได้หลายปีแล้วแกซื้อมาหลายปีแล้วครับ ใบมีดใหญ่มาคือมาครับ เหมือนกันเลยกับฟอร์ด ใบมีดใหญ่พอกันครับ กับฟอร์ดหกหนึ่งศูนย์พวก ตระกูลหกหนึ่งศูนย์หกสี่ศูนย์นะครับ ใบมีดพอกันเลย จอนเดีย เขาขับสองเพลาเนาะ เหนียวเหนียวหน่อยเขาก็ดันได้ ถ้าเป็นเพลาเดียวนี่ก็ กินยากหน่อยครับ ดูฟังเสียงครับไม่ตกนะครับแรงไม่ตกนะ ไม่ตกจะเลี้ยง control หนัก control เบา ยังไงกำลังเขาก็ไม่ตก ตระกูลจอห์นเดียร์ตระกูลนิวฮอลแลนด์นะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นผมก็ไม่รู้ตามที่ผม ได้ขับได้สัมผัสมานะ ที่พูดนี่ แต่คูโบต้านี่ เวลาเราเลี้ยงใบมีดขึ้นล้อหน้ามันจับแบบเต็มๆหน่อยนี่ กำลังมันตกครับ แล้วแต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับจะไม่ว่าจะค่ายไหนก็สามารถแต่งให้แรงได้ ก็ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันแต่คูโบต้าเขาเป็นปั๊มธรรมดาหรือเปล่าปั๊มไดเรกเขาธรรมดาหรือเปล่า มันก็ดีคือมันซ่อมไม่แพงครับ ผมว่าน่าจะขึ้นอยู่กับพวกลูกสูบแหละ ที่จอห์นเดียกับนิวฮอลแลนด์เขาค่อนข้างที่จะแรงแรงบิดเขาเยอะครับ ลูกสูบน่าจะใหญ่กว่าชักยาวกว่าอะไรประมาณนี้ครับ คูโบต้าก็ไถอยู่ข้างหลังเรานะครับ โบหอนฟูฟูฟูเลย ดูเลยครับ ไม่มีตกกำลังต่อให้ดินเหนียวขนาดไหนดินห้วยนะครับนี่ดินดินทาม เขาเรียกอะไรเนี่ย บ้านผมเรียกดินทาม แต่ว่าภาษากลางเขาเรียกอะไรดินอะไรดินดานไม่ใช่ดินดานดินดานก็อีกแบบนึง ดินเหนียวนั่นแหละครับ ที่ผมไถให้ดูในคลิปมันนะครับ ไถก็ลำบาก เมื่อวานไปไถดินทราย สิบไร่หมดน้ำมันห้าร้อยครับ ห้าร้อยสบายยังเหลืออีก ไถดินเหนียวน้ำมันพันหนึ่ง ได้สิบสองไร่ครับ หมดเลยหมดเลยแหละ หมดจนกินน้ำมันเก่าไปหน่อยแหละ โอ้มันต่างกันเยอะนะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยน้ำมันนะ ไถแพงก็ไม่ได้อีกราคาข้าวมันก็เท่านี้เนาะ ชาวนาเขาก็ไม่เหลืออะไรครับ ก็เอาพออยู่ได้ครับ ไถปั่นห้าร้อยห้าสิบไถอย่างเดียวสามร้อยครับ พออยู่ได้อยู่ไถอย่างเดียวปั่นอย่างเดียวก็คือสามร้อย ระดับปรมาจารย์นะครับ เขาทำงานเขาก็จะใจเย็น อ่านงานออกอ่านเกมออกเขามายืนดูแป๊บเดียวนะเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ถามโน่นถามนี่นะรู้แค่ว่าที่ต่ำที่สูงแค่นั้นเองเขาบอกว่าตรงนี้สูงตรงนี้ต่ำแค่นั้นครับ เขาไม่ได้ถามอะไรมากมายนะ เขาเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรไปยังไงเนาะ คนที่เขาเก่งต่อให้เจ้าของนาบอกแบบซับซ้อนขนาดไหนเขาก็ รู้วิธีจะทำของเขานะ แต่ถ้าเป็น คนขับใหม่รถไถใหม่ คนขับใหม่นี่เวลาเจ้าของนาบอกเขาจะไม่เข้าใจกับเราระบบรถนะเจ้าของนาเขาก็จะบอก สไตล์ของเขาครับพอเขาบอกเราก็จะไม่เข้าใจ แต่ว่าคนที่เขาเคยเขาผ่านประสบการณ์มาเยอะนี่ก็ เขาจะรู้ครับบอกยังไงก็ความหมายเดียวกันนี่แหละ ต้องดันจากนี่ไปนี่เขารู้หมดครับ ว่าต้องทำให้มันเป็นแบบไหน คลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ